กลับมาช่วงนี้นะครับแทนมีความสนุกมาให้ชมกันต่ออีกเพียบเลยครับ
มาที่ความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้ค่ะ มิ้นท์ พรทิวากับคุณแม่ ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่เรามักจะเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด เรียกว่าตัวติดสนิทกันมาก อย่างเวลามิ้นท์มาถ่ายละครแม่ก็คอยตามมาดูแลไม่ห่าง ช่วงวันแม่แบบนี้เส้นทางบันเทิงเลยชวนทั้งคู่มาเมาท์มอยพูดถึงกันและกันซะหน่อย ซึ่งบอกเลยว่ามีหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้ โดยเฉพาะความหวงความห่วงของคุณแม่ที่มีต่อมิ้นท์นี่แหละค่ะ
แม่ไม่ยอมปล่อยค่ะ
บางทีบางที่มันไกลอะไรเงี้ยค่ะเราก็มาเป็นเพื่อนลูกทั้งห่วงทั้งห่วงเลยค่ะอย่างนี้ดีกว่า
กับคุณพ่อคุณแม่ก็ทุกวันก็พิเศษอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ด้วยกันแล้วก็โอ้ยเรื่องสุขภาพจะบอกว่าให้พักผ่อนก็หัวถึงหมอนก็เขาก็หลับแล้วค่ะจริงๆ
ส่วนมิ้นท์ก็มีเรื่องที่ต้องบอกว่าห่วงแม่เหมือนกันค่ะ แต่เป็นเรื่องน่ารักน่ารักกับการเป็นขาช็อปออนไลน์ของคุณแม่นี่แหละค่ะ
คนนี้นะเขาอยากได้อะไรเขาก็จิ้มในแอปพลิเคชันแล้วค่ะแต่คนจ่ายตังค์คือคนนี้ <laughs> เขาก็ไปกดสั่งไว้เลยแต่ว่าหนูอะใส่อีเมลของตัวเองไว้ก็คือสั่งอะไรหนูจะรู้หมด
เขาร้ายมากเลยนะเขาไปสั่งแบบเขากดไว้เลยว่าคุณแม่กดอะไรเนี่ยเขาจะถึงเขาทันทีเลยเนี่ยแบบ
ก็ต้องจ่ายเลยค่ะ <laughs> ก็ยังไงวันแม่ก็กลับหาคุณแม่แล้วก็หรือไปทานพาท่านไปทานอาหารอร่อยๆนะคะเป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งวันค่ะสุขสันต์วันแม่ค่ะ
รอดูผลงานของมิ้นท์ตอนนี้กำลังถ่ายทำละครภูเขาเงาพยัคฆ์อย่างเข้มข้นเลยค่ะ